ตามแนวทางของเจ๊เดือน เจ๊เดือนเข่าสองงวดซ้อนงวดที่ผ่านมาเข่าทั้งบนทั้งล่างสำหรับงวดนี้ได้มาแล้วนะคะ จะเป็นตัวใดไปเบิ่งไปชมนำกันเลยค่ะ เจ๊เดือนมาตามแนวทางของเจ๊เดือนเดี๋ยวนนทิยาจะให้เบิ่งเด้อพี่น้องคลิปแรก ความฝันของเพิ่นเพิ่นฝันเกี่ยวบ้านเลขที่หนึ่งหกห้าบ้านเลขที่นี่เป็นงานหรือเป็นหยังก็เจ๊
ฮะ
บ้านเลขที่ที่คลิปแรกที่มุกคอยสัมภาษณ์เจ้ามา บ้านเลข
คลิปแรก
อ่า
บ้านเลขที่ฝันว่าเขาไปเป็นงาน
เป็นงานบ้านเลขที่หนึ่งหกห้าเลขออกหกหกห้านะคะนะคะคลิปแรกของเพิ่นพี่น้อง
แมน
เอฟ ซี นะคะนะคะ สำหรับคลิปโค้งสุดท้ายนะคะ เป็นเลขของปูนะคะ เลขปู่อุบล วิ่งเก้า หายเก้าเก้าห้าหายหาเก้าเก้าหาเลขออกหาเก้าล่างนะคะ นะคะ สรุปว่าแนวทางของเจเดือนนี่เข้าทั้งบนทั้งล่างนะคะบ่รู้ว่า เอฟ ซี โชคดีนำเจเดือนบ่นะคะ เพิ่นไปทำงานหัวตะมานะคะ ให้เอฟซี
ทำมาหากินทำมาหากิน
เบิ่งข้อมูล
อ่ะอาช่วยช่องของน้องแป้งนะ
เจเดือนโชคดีบ่
ได้อยู่ร้อยหนึ่ง
โอ้ดีใจนำเด้อ้ค่ะ
โอ คือ
อืม
คือเก่งแท้
ได้ทั้งบนทั้งล่างบ่
งวดก่อนมันจะเด้อนี่
บ่แล้ว
เจ้าได้เลขหยังเลขปู่หรือเลข
หาเก้า
อืมได้เลขปู่แต่ว่าเลขแก่ฝันเกี่ยวบ้านเลขที่หนึ่งหกห้า
งวดก่อนนะคะเด้อนี่เด้อ
หาเก้านี่เฮาฝันแต่ตั้งแต่โดนแล้วเฮาฝันหัวหวยออกมื้อนี้แม่นบ่
นี่โค้งสุดท้ายจ้ะ
จ้า
วันที่สิบแปดเฮาฝันเฮาฝันว่าเฮาไปเฮาไปนวดเย็บเพชร
จ้า
เฮาฝันว่าเฮาไปนวด
นี่คือโค้งสุดท้ายนะคะ
เย็บเพชรเมียนายกกันแม่ไปนวดเพิ่นประจำ
จ้า
สรุปเข้าบนเข้า
จ้า
บัดนี้เฮาเลยไปนวดเพิ่นเพิ่นเอิ้นไปนวดเฮาถามว่าฝันว่าเพิ่นน่ะหาข้าวมาให้เฮากิน
ล่างเลยค่ะ
จ้า
กับพญาชาติหาข้าวมาให้เฮากินเขาเลยถามว่าพี่เพชร งวดนี้ข่อยสิซื้อเลขเจ้านี่ล่ะเจ้าอายุจักปีห้าสิบเก้า
อืม อืม
แล้วเลยว่าบ้านเลขที่เฮาหนึ่งหกห้าเด้อนาง
อ่าอ่าอ่า
เฮาได้เลขตั้งแต่งวดที่แล้วหาเก้านี่
จ้า
บัดนี้มันมาตรงกับเลขปูส่งมาให้พอดี
จ้า
บัดนี้ขึ้นสิหวยสิออกฝันว่าเห็นนั่นลูกค้ามานวด เพิ่นก็อายุหาเก้า
อ
เพิ่นมาเตือนืปานนั้นดิ
ม ป้าย่านบ่ซื้อเนาะ อืม ก็เลยได้ร้อยหนึ่งโอ้ยคนโชคดี
ได้พ่อนี่ล่ะได้พ่อหายใจคล่อง
พอได้ค่ากับข้าวค่าน้ำค่าไฟนะคะเอางวดนี้ฝันไป
อืมพ่อได้ค่ากับข้าว งวดนี้ติ เลขอัน เลขเพิ่นเอามาให้เลขปูเพิ่นส่งมาให้แล้ว
อืมเลขปู่ที่ว่า
เออที่ว่าหาเก้านี่ล่ะ
อืมปู่อุบลนี่บ่
แมนปูบนนี่ล่ะเพิ่นส่งมาให้แล้ว
เพิ่นให้มาตัวใด
เพิ่นส่งมาให้จักมื้อหนึ่งเจ้
หวยออกเพิ่นส่งมาเลย
โอ
สองงวด้ไว้ไงเนาะสองงวด
อืมเพิ่นเพิ่นบ่ว่าเอาเลขผู้อื่นมาลงดิ
จ้า
อืม
เพิ่นเฮ็ดแล้วเพิ่นส่งมาเลยเดี๋ยวสิว่าเอาเลียนแบบผู้อื่นนะว่า
อืมเดี๋ยวสิว่าลอกการบ้าน
หกสองกับเขาหาเก้ากับเขา
อื
หาหกสองงวดที่แล้วเพิ่นส่งมาให้เฮาบ่ได้ให้อลีเด้
ม
จ้ะจ้ะ
เออเพราะว่าเฮาอันนี้
แม่นงวดที่ผ่านมาเพิ่นงวดก่อนนี่เพิ่นเข้าหกสอง
หกมันออก หกสองหกเพิ่นส่งมาให้สามตัว
อืม
งวดนี้เพิ่นส่งมาให้ก็มี มีเจ็ดแปด
บ่เลขสามตัวไหม มีบ่เพิ่นให้
ฮะ
มีมี
วิ่งตัวใด
เพิ่นให้วิ่งเพิ่นให้วิ่งแปด
มีสามตัวบ่ครับ
เพิ่นให้วิ่งแปด
วิ่งแปด
วิ่งแปด
แมน
วิ่งแปดบนล่างให้จังใดหรือวิ่งแปดบน
วิ่งแปดบน
วิ่งแปดบน
แล้วก็สามตัวสามตัวก็สิแปดแปดเจ็ด
แปดแปดเจ็ด
แปดแปดเจ็ด
แล้วก็เจ็ดแปดแปดเจ็ด
ตัดสองตัวเป็นแปดเจ็ดเจ็ดแปด
อืมต้องซื้อต้องกลับต้องต้องกลับต้อง
เพิ่นให้
อืม
ขึ้นด้วย
ลักษณะเดียวกันกับงวดที่ผ่านมาตอนนี้
นี่แบบนี้เลยแหละเพิ่นให้เลขบ่เกินนั่นอีก
เจ็ดแปด
อืม
ได้บ่แป้ง
จ้ะ
ได้บ่
ได้แล้ว
รหัสถือบ่
ได้แล้วจ้ะมันใส่ให้แล้ว
บ่
ข้างล่างตัวใดเจ๊
ข้างล่างเพิ่นให้วิ่งเจ็ดเพิ่นให้คือเก่าเก่านั่นล่ะเน้นเจ็ดก็สิมีสิบเจ็ดเจ็ดสิบเอ็ดนำซ้ำนั่นล่ะเลขเพิ่นบ่ให้หลายตัวดิเพิ่นให้ซ้ำนั่น
ล่างนี้วิ่งเจ็ดเลยวะครับ
แม่นแล้วก็สิบเจ็ด
ให้หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง
เออแล้วก็กลับหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง
ไปอยากวิ่งอยากแลน เจ็ดเพิ่นว่าเจ็ดอย่างเดียว
อืม
ล่างวิ่งเจ็ดมีเจ็ดหนึ่งคู่เดียววะครับ
แม่นเพิ่นก็ให้คือเก่านั่นล่ะโตซ้ำนั่นเห็นบ่เพิ่นให้
อืม
เพิ่นบ่ให้หลายดิ
ไม่ได้ให้หลาย
อืม
อืม
พี่น้องงวดที่ผ่านมาเลขปูเนี่ย ปูบนคือเขามันบ่
แม่นปู่อุบลคือเก่า
อ่ะปูบนเดี๋ยวเขียนก่อน
โอ้ข้างล่างนี่ของปูบนมาครับ
บ่แม่นหมดในของเพิ่นนี่
แม่นของเพิ่นเมิดนั่นล่ะ
ของเพิ่นทั้งหมดเป็นบ่
แม่น
เจเดือนเอามาลงเป็นโค้งสุดท้ายงวดที่ผ่านมานี่เป็นแบบ
โอ้แก
เออ
นี้นะคะ
เจ๊ เจ๊เดือนนี่เป็นสะพานบุญให้เนาะครับเนาะ
แม่นแม่นบ่แม่นของอันข่อยดิของปู่เพิ่นส่งมาเลยเพิ่นเฮ็ดแล้วเพิ่นก็ส่งมาให้ข่อยเลย
แม่นนะคะ นะคะ แล้วงวดนี้ งวดที่ผ่านมาของปูบนเป็นแบบนี้นะคะนะคะของล่างสำหรับงวดนี้ บนหางเดียวล่างหางเดียวเพียงแต่ว่าเพิ่นให้บนออกล่างนะคะงวดนี้เป็นแปดวิ่งแปดบนวิ่งเจ็ดล่าง
เข้าคักเข้าแน่
ไปกล่องกล่องอะไร
แปดแปดเจ็ดนะคะ
ดูในกล่อง
แล้วก็ตัดให้แปดเจ็ดเจ็ดแปดข้างล่างนี่วิ่งเนวิ่งเจ็ดนะคะให้หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งนะคะนะคะนะคะเลขเพิ่นเลขเพิ่นบ่หลายเด้อ
บ่เลขบ่หลาย
น้อย น้อยเพิ่นเอาให้เจเดือนเป็นสะพานบุญให้นะคะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ผู้ใดโชคดีอยากร่วมทำบุญกับเจเดือน เออมันบ่อยขอเบอร์โทรเจ้าไหม
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
เก้าแปดห้า
เก้าแปดห้า
เก้าสี่เก้าห้า
วิ่งวิ่งแปด
เก้าสี่เก้าห้าป้าดบอกเบอร์โทรเจ้าตัวนี้เนาะ
เจ็ดวิ่งล่าง
แม่นก็จังว่า
จะบ่ฝันว่าโทรศัพท์ตกน้ำได้บ่เจ๊
บ่บ่ฝัน
อ้าวผู้ใดอยากทำบุญกับเพิ่นนี่เด้อค่ะเบอร์โทรเจเดือนเจเดือนศูนย์เก้าแปดเก้าแปดห้าเก้าสี่เก้าห้านะคะนะคะติดต่อเจเดือนโดยตรงนะคะ
เอา สิได้นอนบ่บัดนี้
เป็นหยัง
คนสวยปานนี้สิบ่มีแต่โทรศัพท์เข้าบ่
งานเขาเพิ่นก็ได้เฮ็ดนวดแล้วเนาะก็ได้งานนั่นแหล้วผู้ใดอยากนวดหรือผู้ใดอยาก
บ่แล้วทาง ทางต่างประเทศพร้อมนะเนาะ
อ่าอยากทำบุญกับเจเดือนนะ
มีอันมียาดีบอกพร้อมเด้อ
เบอร์โทรก็มียาก็มีเบอร์โทร
อืม
อืม
ศูนย์เก้าแปดเก้าแปดห้าเก้าสี่เก้าห้าเบอร์โทรเจเดือนแนวทางของเลขปู่อุบลนะคะ
อ่า
วิ่งแปดบนแปดแปดเจ็ดแล้วก็แปดเจ็ดเจ็ดแปดข้างล่างนะวิ่งเจ็ดล่างเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดห้างเดียวโคโล
เออส่ำนี้แหละ
วันที่ผ่านมานี่ค่ะเข้าหาเก้าเก้าหานะคะ
งวดที่เฮาเอาไป
เบอร์โทรตามนี้เลยนะคะ
งวดที่เฮาเอาหาเก้าลงไปเฮาฝันว่าหลวงปู่เวิ้นเอาเหรียญมาให้มือเฮาเด้
อืมฝันดีเนาะ
อืมผู้เบิร์นเอามาให้
ปู่บ่แม่นบ่แม่นเอามาให้ดอกยายแห้งข่อยไปวัดในฝันน่ะข่อยไปวัดบัดนี้เขาเลยว่าปู่เวิ้นมาเด้อว่าซั่นว่า จังได๋เพิ่นลงมาลูกนะคะลูกน้องเพิ่นเต็มเพิ่นย่างมาเอาเอาเหรียญมาใส่มือเฮาเฮาจังได๋เลขกับเขาเฮาวาจั่งซี้
จ้า อื ม อืม
จังได๋เฮากับเขาแม่นอีหลี
แล้วเพิ่นเอาเลขให้แต่มื้อใดนี่เจ๊
เอาก็ยังว่าเลขออกปุ๊บยามมื้อแลงเราส่งมาให้เฮาเลย
บัดนี้เลขมาอยู่นำเจ้าหลายมื้อแล้วเจ้าฝันดีบ่
เอาเมื่อเมื่อคืนนี่เฮาซื้อลอตเตอรี่ไว้
จ้า
เฮาซื้อลอตเตอรี่ในแอปไว้ที่แปดเจ็ดเจ็ดแปดนี่
ซื้อไว้แล้วฝันว่าจั่งใด
เฮาซื้อไว้แล้วเฮาเลยเอาไปเสี่ยงเฮาเลยบอกว่า
จ้า
เฮาเลยบอกว่าอั่นสาธุเด้อถ้าเกิดเลขมันออกตัวนี้ให้ฝันดี
จ้า
เขาเขียนแปดเจ็ดเจ็ดแปดไปใส่หัวบนนอนไว้
จ้า
บัดนี้เพิ่นเล่นฝันว่าอั่น เด็กผู้ใด เด็กเอ้น้องชายข้างบ้านเอาลูกฮ้อนอมแหม
อืม
ขนมาให้เฮามาใส่ตู้เฮาแหม ขนมาให้มีแต่ขนม
จ้า
ขนมเต็มตู้จังใด เฮาว่าเอ้าคือเอามาให้ คือเอามาให้เฮาวางสินะเอามาให้ว่าซั่นว่า เป็นลูกอมเป็นขนมของเด็กน้อยนี่แหมลี่
อืมอืมจ้าจ้า
บัดนี้หมู่มาจากกรุงเทพแบกปลามาให้เฮาแหม
อื
อืม
แบกถุงปุ๋ยใส่ถุงปุ๋ยเลยดิ
ม
เอามาให้ถุงปุ๋ยหนึ่งเลย
คนที่เฮ็ดงานอยู่ทะเลป่าตะกี้เฮ็ดงาน
เอาคือฝันดีแท้
บัดนี้เอ้าอีหยังนี่ปลาเอามาแต่ใส่คือหลายแท้เป็นถุงปุ๋ยบัดเฮาไปเบิ่งเลยปลานิ่นเต็มถุงปุ๋ย
เอาให้หมดเลย
พุ่นเอาไปไว้ในห้องน้ำเฮาพุ่น เขาเอาเข้าไปไว้ในห้องเฮาพุ่นเขาเอามาน่ะ
เอาคือฝันดีแท้บ่แม่นเลขเข้าติ
ก็จังว่าเฮาว่าคันคันทำนองเฮานี่เฮา
เสี่ยงเสี่ยงแต่เจ็ดแปดแปดเจ็ดหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งเสี่ยงบ่
บ่บ่เสี่ยงเฮาสะเสี่ยงส่ำนี้เพราะว่าเฮาซื้อลอตเตอรี่ส่ำนี้เฮาซื้อลอตเตอรี่ไว้สองใบ เฮาเลยเอามาเสี่ยง
สองใบมีแต่เจ็ดแปดแปดเจ็ด
อืม
แม่นซื้อกลับก็คือเจ็ดแปดแปดเจ็ดบนล่างกลับหมด
อื
เฮาก็เลยไปเสี่ยงอะนะเฮาก็เลยว่าโอ้เลขสิบ่เข้า
ม เลยฝันว่าเพิ่นเอาปลามาให้เอาขนมมาให้
เออคน เอาขนมมาให้เอาปลามาให้
เอ้า บ่แม่นเลขเข้าแล้วบ่ลุงเฮง
โอ้ยเข้าปานหยังแล้ว
เด็กน้อยก็เต
ปานนั้น็
มนี่เด็กน้อย
มากิน
เออ เด็กน้อยจักมาแต่ทางใดนี่หมู่ไอ้มะนาวมาเล่นอยู่นี่หมู่มะนาวเล่นอยู่นี่ในฝันน่ะเด้
อื ม
อ้าวแล้วเลขบ้านเจ้าตัวใดนี่
เด็กน้อย หนึ่งแปดสี่
หนึ่งแปดสี่
เออแม่นอยู่ที่หนึ่งแปดสี่ได้เลขบ้านข่อยน่ะ
เลขบ้านหนึ่งแปดสี่เนาะครับเนาะ
หนึ่งแปดสี่
เออขนป่าเขามาในเฮียนแม่เนาะบ่ยังเฮง
เขาเจ้าขนปลาเข้าบ้านเนาะ
เทิงเขาเอาขนมมาให้เด็กน้อยก็เต็มอยู่แม่
อันนี้เลขบ้านเลขบ้านเจ้เดือน
เออหนึ่งแปดสี่
เพราะว่าขนปลาเขาในบ้านแล้วเด็กน้อยก็มาเต็มบ้านอยู่มากิน
เอาไว้แบกใส่ถุงปุ๋ยพุ่นแล้วเนาะ แบกใส่ถุงปุ๋ยพุ่นแล้วรีบมาให้เฮาเฮาว่าเอ้าเลขสิบ่เข้าสิบอกคือฝันดีแท้
อืม ก็ตอนใดนี่พี่น้อง
เออบ่รู้
ไหนยายเฮงเอามาให้เบิ่งนำดู
ฮะ
เอาใส่นี่มาให้เบิ่ง
โอ้โอ้โอ้นี่โชว์ตัวเลขบ่ครับ
อ๋อเพิ่นก็ทายคือกัน
อืมเพิ่นก็
เจ้าก็อธิบายไปเจ้เลขเลข
ไปติดตามทางเพจด้วยครับเด้อ
ข้างบนข้างล่างเจ้าก็อธิบายไป
บอกว่า
ข้างบนก็แปดแปดเจ็ดนั่นสิ
อ๋อข้างบนก็แปดแปดเจ็ดข้างล่างก็เจ็ดแปดแปดเจ็ด
เอ้ยข้างล่างหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งจ้ะ
เออ เออข้างล่างเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดถ้าวิ่งก็วิ่งแปดก็วิ่งเจ็ดมันหันเขาทุกโตดิเนาะ
แมน
ทั้งเก้าทั้งหามันบ่ยังไง
แล้วเลขบ้านก็หนึ่งแปดสี่
แม่นเข้าทั้งบนทั้งล่าง
วิ่งเก้าเขาเป็นคนวิ่งอะเนาะเออเขาทั้งบนทั้งล่าง
แม่น ครับ ครับ
ทั้งหก แต่ว่าเลขพญานี่เทศมาคักแท้
โอเคแล้วบ่
โอเคแล้ว
เออ
thank you
เอาผู้ใดเอวคิดเอวห้างมาหาเพิ่นเลยครับเด้อ
อ้าวขอบคุณเจเดือนหลาย ๆ นะคะ ที่ให้แนวทางวันนี้ให้ FC สวัสดีแกทาง
ลูกค้ามาจากอุดรพุ่นเด้อ
กับแนวทางของเจเดือนนะคะ
เออ
อยาก
ลูกค้า
ครับผม
ทำบุญกับเพิ่นก็ติดต่อเพิ่นโดยตรงนะคะ
อยู่อุดรก็หลายอยู่
ครับติดต่อโดยตรงตามเบอร์โทรนะครับ
เดี๋ยวโค้งสุดท้ายสิมาถามอีกอยู่เด้อ
เออ
เพื่อโค้งสุดท้ายเพื่อเก็บฝันดีฝันว่าบ้านหลังใดเป็นงานจะมาอีกนะคะ
นี่เด้ฝันบ้านหลังนี้เป็นงาน